ก็ขอสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะ ก็มาพบกันอีกแล้วฮะกับ COT_GAMER TV นะ วันนี้ก็จะมาสอนการอัญเชิญฮีโร่บายนะฮะ ก็ไปตรวจสอบกันเลย ถอนทั้งหมดฮะ เพราะว่าผมหลงฮะ มันมีหลายมอดงงหมด ฮีโร่บาย อันนี้ฮะ เข้าไป แบบนี้เลย เอ้ย ก็ดูกันเลยฮะ หาที่ดีๆไว้อัญเชิญนะฮะ เดี๋ยวฮีโร่บายโกรธ งั้นผมขอเป็นตรงกลาง สนามซ้ายนี่เลยนะฮะ สิ่งแรกที่เราต้องมีฮะคือบล็อกสีทองฮะ หนึ่งอย่างที่สองฮะเนี่ย ของที่มันให้มา ที่สามนะฮะ ดินนรก อย่างที่สี่ไฟแช็กนะฮะ วางตามผมไปนะ นี่ก็หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็จุดไฟแช็กใส่ คือมันแหลกมากนะฮะ มันส่งแต่ตัวหนอนมานะฮะ แต่ตัวมันล่องหน ตัวมันอยู่ไหนไม่รู้นะฮะ ดูฮะ อันนี้มันก็อยู่ไหนไม่รู้นะฮะ ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ